เอ๊ะ หมาตัวไหนมันเห่านะ เอ๊ะ มีหลายตัวซะด้วยสิ ยายแม่ค้าขายข้าวแกงฉันจะบอกให้คุณนุกไล่แกออก ไม่ให้มาขายที่นี่ อาหารมื้อนี้จะเป็นอาหารมื้อสุดท้าย ที่แกจะตักให้ไอ้พวกนี้กิน
CVM Film.
ขอบคุณคุณนุกมากนะคะ ที่เป็นธุระให้หยกในวันนี้
ยินดีครับ เท่าที่ผมได้อ่านเบื้องต้น หลักเกณฑ์ทุกอย่างโอเค พวกรายละเอียดทุกอย่างก็ครบถ้วนดี แต่ยังไงคุณหยกรอนำเสนอกับท่านประธานช่วงบ่ายอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ ว่าแต่ท่านประธานของที่นี่หน้าตาดีไหมคะ
มากครับ ท่านประธานเป็นคนหน้าตาดี
โหหยกตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย อดใจรอท่านประธานไม่ไหวแล้วค่ะ
ไว้รอเจอช่วงบ่ายแล้วกันนะครับ ว่าแต่คุณหยกทานข้าวเที่ยงที่ไหนครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยค่ะ หยกเพิ่งมาแถวนี้ครั้งแรกด้วย ก็ว่าจะหาแถวๆบริษัทนี่แหละค่ะ
ถ้างั้นคุณหยกไม่ต้องออกไปก็ได้นะครับ ทางบริษัทเรามีสวัสดิการเลี้ยงข้าวกลางวันฟรี
หรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณหยกลงไปที่โรงอาหาร แจ้งว่ามาติดต่องาน แค่นั้นพนักงานก็รู้แล้วครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณนุก
ยินดีครับ
กินอะไรดีอ่ะแกงส้มนะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินเนอะ
เอาอะไรดีจ๊ะ
หนูเอาแค่พะโล้ก็พอค่ะ ไข่2 ใบนะคะ
ได้จ้ะ
โอ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ฉันเอาแกงส้มหนึ่ง เขียวหวานหนึ่ง แล้วก็ไข่พะโล้หนึ่ง ใส่ถ้วยแยกให้ด้วยนะ อ๋อแล้วก็เอาไข่ดาว ขอฟองสวยๆนะ ข้าวเปล่านิดเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าฉันไดเอทอยู่
นี่คุณ แต่งตัวก็ดี หัดมีมารยาทซะบ้างสิ ไม่เห็นหรอคะว่าคนอื่นเขาต่อแถวกันอยู่
เอ๊ะ หมาตัวไหนมันเห่านะ เอ๊ะ มีหลายตัวซะด้วยสิ
นี่คุณคะ พวกเราอุตส่าห์พูดด้วยดีๆนะ ทำไมถึงมาว่าพวกเราแบบนี้ล่ะ
อุ๊ย เจอแล้วหมาตัวนี้นี่เอง
หืม หน้าตาก็ไม่สวย แถมยังปากเสียอีก
เงียบปากไปเลยนะ ฉันเป็นลูกค้า VIP ของที่นี่ มาบริษัทนี้เพื่อมาเสนองานกับท่านประธาน เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ มันสูงกว่าพวกแก แค่นี้ก็กลัวจนหัวหดแล้วเหรอ ถ้าพวกแกกลัว ก็รีบขอโทษฉันซะสิ หรือจะให้ฉันโทรหาคุณนุ๊ก
พวกเราขอโทษค่ะ อย่าโทรหาคุณนุ๊กเลยนะคะ พวกเราขอโทษอีกครั้งค่ะ
อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ
โถ พอรู้ว่าฉันเป็นใคร สูงแค่ไหน ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยเหรอ มองอะไร แกด้วย เป็นแค่แม่ค้าต่ำกว่าพวกนี้อีก รีบๆตักมาให้ฉัน ทุกอย่างเลย ฉันพูดไม่ได้ยินหรอก เดี๋ยวฉันจะฟ้องคุณนุ๊ก ฉันบอกให้ตัก
ฉันตักให้ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าอยากจะกินก็ไปต่อแถว ที่นี่พื้นเท่ากัน ไม่มีใครสูงใครต่ำกว่ากัน แต่ถ้าจะต่ำหรือสูง ก็อยู่ที่กิริยามารยาทในการแสดงออกนี่แหละค่ะ
ยายแม่ค้าขายข้าวแกงฉันจะบอกให้คุณนุ๊กไล่แกออก ไม่ให้มาขายที่นี่
เสียใจ ฉันไม่ได้ขาย พวกเขากินฟรี
อ๋อ สงสัยบริษัทจะจ้างแกมา ให้เป็นแม่ค้าตักข้าวให้พนักงาน โอ้โห แกนี่มีบุญวาสนาจริงๆเลยเนาะ ได้มาต่อปากต่อคำกับฉัน ฉันยื่นคำขาดว่าแกจะตักให้ฉันดีๆ หรือจะให้ฉันตักแกงราดหน้าแก แล้วบอกให้คุณนุ๊กไสหัวแกออกจากบริษัท
ถ้าไม่ต่อคิว ฉันก็ไม่ให้กิน
ได้ อาหารมื้อนี้จะเป็นอาหารมื้อสุดท้าย ที่แกจะตักให้ไอ้พวกนี้กิน
ไม่น่าใช่มั้ง อาหารมื้อนี้น่าจะเป็นอาหารที่ชี้วัดอนาคตเธอต่างหาก
แก
เหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เหลือแต่พะโล้กับแกงส้มแล้วนะคะ
เหลืออะไรก็ตักมาเหอะ ตักเนื้อให้ฉันบ้างสิ มีแต่เต้าหู้ แบบนี้มันจะไปพอกินได้ยังไง
เนื้อหมด เหลือเท่านี้แหละค่ะ
แหม ตักน้ำให้ฉันเยอะขนาดนี้ จะให้ฉันกินข้าวต้มหรือไง
เอ๊ะ สรุปจะเอายังไงกันแน่ ตอนแรกบอกว่าไดเอทไม่ใช่เหรอ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินเยอะๆ
นั่นก็ไม่ชอบ นี่ก็ไม่ถูกใจ เกิดเป็นแขก VIP นี่มันต้องเรื่องมากขนาดนี้เลยเนาะ
แน่นอนสิ คนระดับฉันมันต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้ว ใครจะไปก้มหน้าก้มตา ยอมรับชะตากรรม กินตามมีตามเกิดแบบพวกแกล่ะ
คุณนี่มัน เอาไปกินแค่นี้แหละ
นี่ แกแกล้งฉันเหรอ
ไม่กินเหรอ ถ้าไม่กิน ฉันจะได้เก็บจาน
กินกิน
เอา
รอให้ฉันได้คุยกับคุณนุ๊กตอนบ่ายนี้ก่อนเถอะ ฉันไม่เอาแกไว้แน่ มองอะไร ไม่กินกันหรือไง
เป็นถึงลูกค้าคนสำคัญ กล้าทำแบบนี้ได้ไงก็ไม่รู้
ปล่อยเขาไปเถอะ เรามากินกันต่อดีกว่า เดี๋ยวหมดเวลาก่อน
อ่ะเป็นไงบ้างครับคุณหยก
หยกไม่โอเคมากๆเลยค่ะคุณนุ๊ก
เออ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณหยก
ก็พนักงานบริษัทคุณนะสิคะมันรวมหัวกับนาง คนตักข้าวนะคะพวกมันรวมหัวกันแกล้งหยกค่ะ
ครับ ใครแกล้งคุณหยกนะครับ
ก็พนักงานของคุณนั่นแหละค่ะ3 คนนั้นรวมหัวกันผลักหยกออกมา แล้วมาแทรกคิวที่ร้านข้าวแม่ค้าคนนั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่กลับไม่ช่วยหยกเลยค่ะเขาคงคิดว่าหยกเป็นคนอื่น ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วก็ไม่ใช่พนักงานของที่นี่ ถึงได้ทนดูหยกโดนผลักล้มไปได้ลงคอ
จริงเหรอครับคุณหยก
จริงสิคะมีหนำซ้ำนะคะเขายังตักแกงก้นหม้อให้หยกกินอีกด้วยนะคะพอหยกถามเขาก็ตะคอกกลับมาบอกว่าหยกเรื่องมากถ้าอยากกินของดีๆก็ให้ไปกินที่บริษัทอื่นค่ะ คุณนุกดูสิคะเขากล้าไล่หยกขนาดนี้ลูกค้าคนอื่นก็คงจะโดนเหมือนกันไม่รู้ว่าคนที่มาเสนองานถูกไล่ไปแล้วกี่คนนะคะเนี่ย บริษัทดีๆต้องมาเสียภาพพจน์เพราะคนไม่กี่คนคุณนุกต้องไล่ออกให้หมดเลยนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณหยก เดี๋ยวเรื่องนั้นผมจะจัดการให้ทีหลัง ตอนนี้เรามาคุยเรื่องสัญญากันก่อนดีกว่า ท่านประธานก็มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องสัญญากันให้เสร็จครับ
ก็ได้ค่ะคุณนุก
งั้นคุณหยกเชิญนั่งก่อนเลยครับ
นี่แก ใครใช้ให้แกเข้ามาที่นี่ คุณนุกคะยายนี่แหละค่ะ ที่มันแกล้งหยก คุณนุกไล่มันออกไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหยก ผมไล่เขาออกไม่ได้หรอกครับ
มันเป็นแค่แม่ค้าทำไมถึงไล่มันออกไม่ได้ล่ะคะ
เขาไม่ใช่แม่ค้าครับ แต่เขาเป็น ประธานบริษัท คนที่จะเซ็นสัญญาให้กับคุณไงครับ
ประธานบริษัท
ใช่ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะ คุณแขก VIP
ท่านประธานคะ หนูอธิบายเรื่องทั้งหมดได้นะคะ
เธอยังมีเรื่องให้ต้องแก้ตัวอีกเหรอ ฉันว่าช่วงเที่ยง ฉันได้เห็นนิสัยของเธอหมดเปลือกแล้ว
ท่านประธานคะ ท่านประธานอาจจะเห็นด้านไม่ดีในตัวหนูไปบ้าง แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าท่านประธานมีวุฒิภาวะมากพอ ที่จะไม่ตัดสินในตัวหนู หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ
เธอพูดถูกนะ ในฐานะประธานบริษัท ฉันมีวุฒิภาวะมากพอ และมากพอที่จะตัดสินใจ ไม่ร่วมลงทุนกับคนที่ชอบเหยียบย่ำคนอื่นแบบเธอ
ท่านประธานคะ หนูขอร้องนะคะ ให้โอกาสหนูอีกสักครั้งเถอะค่ะ ถ้าหนูทำงานนี้หลุดมือไป หนูต้องโดนบริษัทไล่ออกแน่เลยค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องยอมรับให้ได้ เธอเป็นคนก่อเองทั้งหมด เธอไม่ให้เกียรติพนักงานของฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเธอเหมือนกัน เอาไว้เธอถอดหัวโขนได้เมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาคุยงานกัน คุณนุก ฉันฝากส่งแขกด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะท่านประธาน หนูขอโทษจริงๆค่ะ ท่านประธานคะ โอ๊ย โอ๊ยอย่าหยกนะอย่าหยก แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ย โอ๊ย มีนาทำแบบนี้เลยฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ